โอเค ก็ สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Farmer Forex Trader นะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาแชร์แบ่งปันเทคนิค แล้วก็การวิเคราะห์เหมือนเดิมนะครับ เช่นเคย วันนี้จะเป็นในส่วนของหัวข้อของ Fibonacci นะครับผม ก็ การใช้ Fibonacci นะครับ เพื่อหาจุดพักตัว แล้วก็จุดเข้าทำกำไรนะครับ ในส่วนของทฤษฎี แล้วก็ที่มาที่ไปของ Fibo เนี่ย ผมจะไม่ลงรายละเอียดพูดถึงนะครับ ก็จะพูดคร่าวๆว่ามันเป็นเลขที่ ได้นำมาประยุกต์ใช้นะครับ แล้วก็เป็นเลขที่อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับโลกเนี่ยทุกๆเลขเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราส่วนของหอย อัตราส่วนของ เส้นผ่าศูนย์กลางพายุไต้ฝุ่นนะครับ หรือว่า หลายๆหลายๆอย่างนะครับ ในร่างกายอวัยวะในร่างกายของเราเนี่ย ก็จะมีอัตราส่วนเนี่ยอยู่ที่เป็นอัตราส่วนของ Fibonacci นะครับ ที่เขาคิดค้นขึ้นมาได้ เอาเป็นว่า พวกสูตรการคำนวณหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ไปลงรายละเอียด การหาอ่านกันได้นะครับ ในเว็บในวิกิพีเดียหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งผมจะไม่พูดถึง แต่จะพูดถึงว่าเราจะนำมันมาประยุกต์ใช้ใน Forex ยังไงนะครับ ก็ Fibonacci เนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะครับ 2 ตัวนะครับหลักๆ คือ retracement นะครับ ก็คือการพักตัว แล้วก็ จะเป็นของ extension นะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึง แค่ Fibonacci retracement นะครับ เมื่อเรากางออกมาแล้วเนี่ย จะมีเลขภายใน อยู่ที่ ประมาณนี้นะครับ คือเราไม่ต้องไปตั้งอะไรเลย จะมี 0 ถึง 100 เนี่ย ก็คือจาก 0% ถึง 100% นะครับ และในระหว่างภายในเนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็น 0.236 0.382 0.5 0.618 แล้วก็ 0.786 นะครับ ก็ใน MT4 ก็จะมีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมจะใช้เป็น Trading View ในการพูดถึงนะครับ หน้า Fibonacci เนี่ยจะใช้ ตอนไหน จะใช้ในการกำหนดสวิงนะครับ แล้วก็ลากหาจุดพักตัว เช่น เมื่อมีราคามีการวิ่งขึ้นใช่ไหมครับ ในเทรนขาขึ้น ปุ๊บ จุด ที่เราจะเริ่มกางเนี่ยก็คือ low นะครับ เราจะกางที่ low ก่อน และเลื่อน ไปถึง ราคา high ปัจจุบันนะครับ ที่ราคาเริ่มมีการย่อตัวนะครับ ปุ๊บเนี่ยเราจะกาง แล้วเราก็จะหา ราคาพักตัวของ Fibo นะครับ ก็คือขออภัย เราจะหาจุดพักตัวของราคาโดยใช้ Fibo ในการหานะครับ ซึ่ง Fibo เนี่ยจะแบ่งออกเป็น number เหล่านี้ใช่ไหมครับ number เหล่านี้ ซึ่ง ตัวที่บ่งบอก ถึงความสำคัญเนี่ย จะมี 3 ค่า นี้นะครับ 3 ค่านี้นะคือ 38.2 50 แล้วก็ 61.8 นะครับ คือค่าที่มีความสำคัญ ส่วน 23.6 เนี่ยจะไม่ค่อยมีความสำคัญ และก็ 78.6 ก็เช่นกันนะครับ จะไม่ค่อยมีความสำคัญ โดย บริเวณ ถ้าราคาลงมาพักตัวบริเวณ 38.2 เนี่ย แล้วก็ไปต่อเนี่ย แสดงว่าเทรนเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับ ถ้าราคาลงมาพักตัวบริเวณ 50 ถึง 61.8 เนี่ย แสดงว่าเทรนเนี่ยเริ่มมีการ อ่อนตัวนะครับ ยังไงก็คือ ราคาเนี่ยขึ้นมาได้ 100% ใช่ไหมครับ แต่ มีแรงขายเนี่ยผลักลงมาถึง ครึ่งหนึ่งถึง 60% ของราคาขึ้นมาเนี่ย แสดงว่า ฝั่งขายเนี่ยเริ่มมีมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมครับ ก่อนที่ราคาจะเริ่มมีการผลักตัวขึ้นไป แต่ถ้าลงมาถึงแค่ 38.2 แล้วมีการผลักตัวขึ้นไปเนี่ย แสดงว่า ขาบายเนี่ยยังมีความแข็งแรงอยู่ ผู้เล่น ขาบายเนี่ย ยังมีเขาเรียกว่าอะไร มีความสนใจในราคานี้นะครับ ยังไม่อยากให้ราคาเนี่ย ตกลงไปหรือว่ายังไม่มีการเทขายมากเกินไปนะครับ โดยที่บริเวณราคา 3 ราคาเนี่ยจะเป็นจุดที่ใช้ในการ pending ได้ดีนะครับ ในการ หาราคาเข้านะครับ ต่อไปก็จะเป็น ในส่วนของฝั่งเซลล์ถูกไหมครับ Sell ก็เช่นกันนะครับ ถ้าราคาลงมาแล้วปุ๊บเนี่ย สมมติตรงนี้เป็นสวิงนะครับ สวิงอะไรก็แล้วแต่ สมมติ ปุ๊บ แล้วราคามีการร่วงลงมา เริ่มมีการ พักตัวขึ้นไป เล็กน้อย แสดงให้เราเห็นว่าตรงนี้เป็นสวิงได้นะครับ เราก็ขีดจาก จุดบนลงล่าง และรอนะครับ รอว่าราคานั้นจะเกิดพฤติกรรมยังไงในบริเวณที่เราให้ความสนใจนะครับ ก็คือบริเวณนี้ใช่ไหมครับ คือบริเวณนี้ จะเกิด price action ยังไง indicator จะมีการปรับ ตัวไหม จะตัดไหม จะเกิด divergence ไหม หรืออะไรนะครับ เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ โอเค ไปแล้วก็มันจะมาดูในกราฟจริงกันนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้ก่อน เมื่อราคาเนี่ย เราจะเห็นว่าตรงเนี้ย ที่ชัดเจนที่สุดคือตรงนี้เป็น swing low ใช่ไหมครับ swing low เทรนเนี่ยเริ่มขึ้นมา เริ่มมีการหยุดนะครับ เราก็ สมมติเลยขีดตรงนี้ก่อนเลย ปั๊ม เห็นไหม มันไม่ได้กลับมาถึงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่สวิงที่แท้จริงนะครับ แล้วก็ได้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราจะขีดที่ high กับ low เลยนะครับ บางที่เนี่ยเขาจะสอนให้ขีดตรงราคาปิดนะครับ ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ แต่ว่า ผมขีดที่ low เลยแล้วกันครับ เพราะว่ามันราคาก็คือราคานะครับ เราจะไม่ นับราคาปิดราคาเปิด เพราะว่า มันเป็นช่วงที่เขาวิ่งได้นะครับ เห็นไหมครับ ราคา ร่วงเริ่มร่วงลงมาร่วงลงมาลงมาปุ๊บ ถึง 50 นะครับ แตะที่ 50 แล้วก็เกิดเป็นแบบการ reject ขึ้นนะครับ ปฏิเสธราคาขึ้น แล้วก็ทำ pattern กลับตัวขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ ทำ pattern กลับตัวขึ้นไป ต่อมาก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเรามองเป็นสวิงเล็กๆก็ได้นะครับ แล้วก็เห็นว่าราคาเริ่มมีการย่อย่อย่อเราก็ตีไปเลย จะเห็นว่าราคาไม่ได้มาถึง 38.2 นะครับ ก็ดีดขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้ออเดอร์นี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าเป็นสวิงที่น่าสนใจนะเราก็จะตีขึ้นมาปุ๊บ ยอดนี้นะครับ ราคาเริ่มย่อลงมา อ่ะ นี่ครับ พอราคามาถึง 38.2 แล้วเนี่ย ก็เกิดการหมดแรงนะครับ หมดแรงขึ้นมา หมดแรงขึ้นมา แล้วก็ดีดขึ้นนะครับ แล้วก็ตั้ง buy ไว้เลยนะครับ buy ไว้ หรือว่าบางคนเนี่ยเขาจะ set and forget นะครับ หรือว่าก็คือเซตไว้แล้วก็ลืมไปเลย ก็คือ นี่นะครับ ตั้งไปเลย pending buy pending buy 3 จุดไว้ เนี่ยมันจะต้องเกี่ยวสักอันแหละนะครับ แล้วก็แบ่งเป็น risk reward ไว้นะครับ แล้วก็ตั้ง stop loss แถวนี้มั่ง หรือว่าแถวนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงใน Fibo อีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องการใช้ ตอนนี้เราก็จะพูดถึงประมาณนี้ก่อนนะครับ มันก็จะนี่แหละครับ เดี๋ยวมันกินเวลาเดี๋ยวผมไปหาของ sell บ้าง ราคาเริ่มมีการทิ้งตัวลงมานะครับ ต่ำกว่า low แสดงว่าราคาเริ่มมีการเปลี่ยนเทรนใช่ไหมครับ เราก็ตีเลยนี่จุดสูงสุดถึงจุดราคาปัจจุบันไม่ขอไปขาลงนะครับ ขาลงไงขาลงเราจะเริ่มที่ swing high ตีลงมาที่ swing low นะครับ ปัจจุบันปั๊บก็คือตรงนี้ แต่ว่าผมขีดเผื่อนะครับ จะได้เห็นชัด ราคาก็ดีดกลับขึ้นมา บริเวณที่เราสนใจคือบริเวณนี้นะครับปรากฏว่าราคาเนี่ยก็กลับขึ้นมาจริงๆนะครับ ถึง 38.2 แล้วก็เกิด pattern กลืนกินลงมานะครับ sell ตรงนี้ หรือถ้าใคร pending ก็จะได้ตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับเล่นแบบ aggressive หน่อยนะครับ โอเค ต่อมา ราคาก็ทำการร่วงไปอีก ราคาเนี่ยร่วงลงไปอีกแล้วร่วงไปอีกแล้วตรงนี้เป็นสวิงนะครับ ถ้าใครมองเป็นสวิงก็จะตีปุ๊บ เห็นไหมครับ เนื่องจากมันเป็นสวิงที่แบบแคบมากทำให้ราคาเนี่ยมันก็จะกลับมาง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับราคา 38 กับ 61 ก็จะได้ทั้ง 3 ออเดอร์นะครับ ถ้าใคร pending ไว้ ปับปับปับ แล้วก็เกิด pattern กลับตัวลงมานะครับ เช่นเคยนะครับ ต่อมาถ้ามองตัวนี้เป็น swing swing ใหม่นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ขีดลงมาถึงข้างล่าง ปั๊บ เข้าให้นี่นะครับ low ราคา low ราคาขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ กลับตัวนะครับ เราก็จะได้ราคาไปนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ การใช้ Fibo ในการมองหาจุดเข้านะครับ ในการพักตัว และส่วนเป้านะครับ เป้าของ Fibo นะครับ การใช้ Fibo หาเป้า เราจะมาพูดใน part หน้านะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับ แต่ว่าข้อเสียของ Fibo เนี่ยคือในช่วงของ sideway นะครับ เราจะขีดสวิงได้พลาดนะมากขึ้นนะครับเนี่ยเช่นจริงๆบริเวณนี้มันก็เริ่มแล้วนะครับ เริ่มสมมติเราขีดปึ๊บ เห็นไหมครับ ราคาเขียวก็จริงโดนได้แต่ไม่ถึงเป้าเรานะครับ อาจจะไม่ถึงเป้าเรา ตรงนี้เทรนเริ่มเปลี่ยนแล้วก็มองเปลี่ยนเทรนใช่ไหม เปลี่ยนเทรนแล้วก็ลองดูซิย่อมาถึง 61 แล้วไปปึ๊บ แต่เราจะมาไอ้พวก sideway up sideway down แบบนี้เราจะยังพอใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น sideway จ๋าๆเลย แบบนี้ แบบนี้นะครับ ก็ขาดทุนไปนะครับ เพราะงั้นเราต้องใช้ MM มาช่วยนะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าผมแอดมินว่างเนี่ย ก็จะไปตอบให้นะครับ ก็จะมาตอบทุกคำถามนะครับ ใครสนใจที่จะมีคำถามหรือมีอะไรมาอยากให้สอนก็สามารถ inbox เข้าไปในเพจ Farmer Forex Trader เพจสบายสบายสไตล์ชาวสวนได้นะครับ ในทางแฟนเพจนะครับ ก็ฝากติดตามกดแชร์กด sub ด้วยนะครับ ผมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็จะมีเทคนิคแบบนี้มาแชร์แบ่งปันเรื่อยๆนะครับ ก็จะพยายามตัดให้มันสั้นลงสั้นลงนะครับ เพื่อที่จะได้ดูง่ายเข้าใจง่าย อธิบายให้มันรวบรัดนะครับ ผมก็สำหรับ EP นี้ก็ขอขอบคุณครับ